ผมเห็นปัญหาหลายอย่างที่ ยังต้องพัฒนาอีกเยอะที่สุราษฎร์ธานี ผมขอโอกาสครั้งที่จะถึงนี้ ผมขอลงสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ ผมสมพล สิงหพล อดีตเลขารัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ ท่านภิญญาช่วยปลอด ผมเห็นปัญหาหลายอย่างที่ ยังต้องพัฒนาอีกเยอะที่สุราษฎร์ธานี เพราะตอนนี้ทรัพยากรธรรมชาติที่สุราษฎร์ยังมีอีกเยอะที่ว่าจะพัฒนาได้ และเล็งเห็นอีกอย่างหนึ่ง ถ้าผมลงสมัครนายกอบจ.สุราษฎร์ธานีถ้าได้รับเลือก เรื่องอันดับแรกเลย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี จะย้ายออกจากที่ศาลากลางจังหวัด ไปอยู่ที่ใกล้สนามบินและใกล้ทางรถไฟ เพื่อเป็นหน้าเป็นตาของชาวสุราษฎร์ธานีครับ อ๋อครับ ผมนะครับผมขอเล่าเหตุการณ์นิดหนึ่งนะครับ ผมไปดูพ่อภิญญาช่วยปลอดนะครับ ตอนที่ท่านอยู่โรงพยาบาลตำรวจ วันนั้นก็อีก3 วันก็ท่านเสีย ท่านได้ปรารภกับผม ว่าลูก ถ้าพ่อไม่ไหวนะ พ่อขอฝากโครงการ ทางรถไฟ สุราษฎร์ภูเก็ต พ่อบอกว่าพ่อเสียใจตอนนั้นก็ อดีตท่านนายกทักษิณให้มาแล้ว10,000 ล้าน แต่เกิดปฏิวัติเสียก่อน พวกเราเลยไม่ได้ กับอีกเรื่องหนึ่ง ที่พ่อทำไว้ก็คือสายสุราษฎร์ระนอง ผ่านคีรีรัฐนิคม 81 กิโลถึงระนอง แล้วหลายอำเภอที่จะได้อานิสงส์ตรงนี้ครับ เราก็คือปากท้องพี่น้องประชาชนสำคัญที่สุด เราต้องสร้างรายได้ ให้พี่น้องประชาชน เรามีสายเซาเทิร์นซีบอร์ด สุราษฎร์กระบี่ แล้วไปออก อ่าวไทยอันดามัน ตรงนี้ถ้าเรา สร้างขึ้นมาได้ เพราะว่ามันเวียนคืนแล้ว ทำไว้เรียบร้อยแล้วงบประมาณก็เป็นภาษีของประชาชน เราจะให้สูญเปล่าไม่ได้ แต่ว่าเราสร้างตรงนี้ เราก็ผลิต ตั้งโรงงานผลิตยางรถยนต์ แล้วก็ให้เด็กในสุราษฎร์ธานี มาทำงาน ดึงมาทำงานและตั้งที่จบการศึกษาที่เทคโนโลยีต่างๆตอนนี้ไม่มีงานทำ เราก็ตั้งโรงงานผลิตหรือ ซ่อมรถยนต์รถเครื่องสร้างรายได้ให้กับเขาตอนนี้การศึกษาแล้วผมถามว่า ไม่มีรายได้ มันต้องหารายได้แหล่งที่มาของเขาให้ได้เราสร้างงานให้เขาให้ได้หลายสิ่งหลายอย่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีอุดมสมบูรณ์ไปหมด มีทะเลพร้อมแต่ การบริหารไม่มีทำไมเราไม่สร้างท่าเรือทำถนนเกือบ100 กิโลนะครับสุราษฎร์ธานีเกือบ100 กิโลที่ติดทะเลแต่ไม่เคยเอามาใช้ประโยชน์เลยทำไมที่ประจวบคีรีขันธ์เขาทำได้ทำไมต้องไปเกาะสมุย เราลงเรือก็ได้ทำท่าเรือไป และนี่ท่าเรือเหมือนกันยังแต่บริษัท 2-3 บริษัทผมว่าท่าเรืออบจ.ทำไมไม่สร้างไปเกาะสมุยเกาะพะงันไปหมู่เกาะอ่างทอง ทำได้หมดการท่องเที่ยว เราดึงเงินตัวนั้นเม็ดเงินมหาศาลแต่ว่าผู้บริหารมันต้อง มีวิชั่นวิสัยทัศน์ มองและทะลุไปเลย เท้าความหน่อยหนึ่งตอนนั้นผมทำงานที่แฝงทางหลวงสุราษฎร์ธานีที่1คุณพินพ่อวิญญาแกว่าลูกตรงนี้รถชนตายเดือนเป็น2 ศพ 3 ศพลูกจะทำยังไงผมว่าพ่อครับเอาอย่างนี้ไหมเราปิดโดนเขาด่าหน่อยก็ดีกว่าคนตายผมว่าเอาพ่อกันนั่นผมก็คุยกับนายช่างสันติภาพ นะแฝง ผมก็ทำงานแฝงผมว่านายครับ ปิดได้ไหมครับปิดเถิดครับ นายก็ว่าเอานะแต่ถูกด่าก็ว่ากันและผมว่าเอาอย่างนี้นาย เขียนว่าลดความสะดวกสักนิดชีวิตปลอดภัยตอนนี้ไม่มีตายเลยครับไปดูได้ไม่มีตายเมื่อก่อน ลงจากโรงพยาบาลเข้าซอยท่าทรายชนปังปังเลย ไม่มีครับไม่มีแล้วตอนนี้ดีใจดีใจมากๆ ตอนนั้นนะครับผมกับท่านภิญญา ของบประมาณจากอธิบดีกรมทางหลวงท่านจารึกชาวหลังสวนครับตอนนั้น ขอไฟแดงให้โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีผมถามที่ทุกคนที่จะมาโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีก็คนไม่ค่อยสบายอย่างนู้นอย่างนี้ให้ขึ้นสะพานลอยได้ไหมครับผมเลยของบประมาณกับท่านภิญญา แล้วก็ท่านภิญญาก็ใช้ ความสนิทสนมส่วนตัวกับท่านอธิบดีกรมทางหลวง ได้งบประมาณมาและตอนนี้ก็ไฟแดงพี่น้องได้ข้ามทุกวันนี้ และผมเล็งเห็นอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้นะครับ โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีที่จอดรถไม่มีเลยครับ มีแต่ของเอกชน แต่ผมเล็งเห็นแล้วว่ามันมีที่หนึ่งที่หนึ่ง คือหมวดทางหลวงสุราษฎร์ธานี เนื้อที่5 ไร่ หมวดทางหลวงเขาไม่ได้มีสายทางอยู่ตรงนั้นแล้วสมควรออกไปอยู่ข้างนอก ยอมให้ประชาชนเพราะทุกคนเจ็บไข้ไม่สบายทุกคนเราต้องเอาส่วนรวมมาเป็นที่ตั้งก่อน ให้โรงพยาบาลไปไม่ใช่ว่าให้ไปที่บางกุ้งมันอยู่ไกลและมันต้อง ฉีกไปฉีกมาและน้ำท่วมด้วยตรงโน้น ตรงนี้เดี๋ยวผม ว่าการ สาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทิน แล้วรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุริยะจึงเรื่องเรืองกิจเดี๋ยวผมประสานให้ ใครทำไม่ได้ผมก็ประสานได้ผมก็ประสาน ผมเหมือนกับพี่คนหนึ่งผมประสานได้ครับ โอ้มีมากครับหลายสิบโครงการเลยครับแต่ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ที่ผมเห็นเป็นฝายกำลังสร้างอยู่ครับตอนนี้ฝาย2ตัวที่บางมะเดื่อ1ตัวแล้วก็น้ำหัก1ตัวทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็โทรมาหาผมว่าให้ช่วยมาดูหน่อยนะ ว่าผมทำสำเร็จแล้วกับท่านวิญญาแต่ผมว่าผมยังไม่ได้เข้า 2-3 วันนี้ผมจะเข้าไปดูทุกโครงการครับ ผมนะครับถือโอกาสวันนี้เป็นวันดี ผม กราบพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีผมขอโอกาส ครั้งที่จะถึงนี้ผมขอลงสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างแน่นอนครับ